อ่ะกดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ว่าสิไลฟ์สดอยู่ดอกมันขัดของทางเทคนิคก็เลยบ่ได้ไลฟ์ก็เลยเฮ็ดคลิป
แม่นบ่แม่
มากินข้าวปุ้นยั่วๆนำกันเด้อพี่น้องค่ะมา
จะดูหน่อยนะคะ
อร่อยอร่อยนำกันนะจ้า เอาทำไมใส่น้ำน้อยจังยันแล้วเผ็ดเลยยันแล้วเผ็ดบ่
ในในช้อนแม่
จ้ะ นิดหน่อยแม่
แม่
เผ็ดบ่
อ่ะให้คุณแม่หน่อย
แม่ช้อนแม่ไหน
นี่เด้
เอาเอาขนมจีนใส่นี่ให้คุณแม่
นี่เด้
เนี่ยจักติว
โชเฟอร์
ข่อยซีมจักสองติวก่อน
จ้ะ
แล้วก็เอาเข่ามาข่อยกินกับข้าวกันนี่เด้บาด
ก็นั่นแหละก็ซื้อมา
เออ
สายดวงแล้วเราสื่อเราคิดพ่อ
ก็กินซ้ำนี่ก็แล้วนี่ล่ะ
ใช่แค่
แม่
กำลังกระตำบักแตง
นี้พอแม่ โอเค
อันนี้อันนี้มัน
นะ
มันเปลืองไหมนี่มันเปลือง
พี่จอกหลอก
อันนี้บ่มัก
เออถ้าพี่จับหลอก
อันนี้มันมันบ่อันนี้
มันบ่ประทับใจ
อืม
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
Sticky เข้าใจแม่ นี่ไงแม่
ว่างโลดว่างธรรมชาติไปเลย
เออ up to you
สาดข่อยบ่ได้เอามาสาดหลายปีแล้วป้าคือใส่ให้ข่อยหลายแต่ยังสิกินเบิด
ปี ปีปลาไหมปีปลาไหมไม่เป็น เอ้าแม่ว่าสองติวไง
อ่าค่อยอ่ะ โอเค up to you ดัน
มีสองติ้วนั่นน่ะอืม
มันสิเหลืออยู่ที่นี่
โอเคไหม
เอาเอาเข่ากินเข่ากับข้าวปุ้นโลดสู
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
ฮะแต่บ่กิน
โมจ้ะ
อ่ะเป็นแม่นั่ง
ใส่
กินเลยกินเลย
อันนี้ก็
เราไม่หิวกินกาแฟมา
อันนี้ อันนี้ต้องแบ่งไปทางนั้นนะ
ไม่เอาไม่เอากาแฟ
ซดกาแฟมาสอง
ไม่ไม่อันนี้ต้องแบ่ง
แก้วนึง
ว่าหนูเอา ของแสดง
ปลาดัน
ขนมจีน เริ่มเราจะน้ำตาลไปเลย
อืม
ใส่น้ำตาลอีกพอแล้ว
หนูเราเคยกินเลย
ป้าดน้ำยาคือใส่หลายค่ะ
อืมแม่แซ่บ
กินหวาน
อร่อยไหม
ว่าแม่นสิได้เอามือคุณที
มือนั่นแหละ
อืมแม่
เอามือเหรอแม่มันต้องแซ่บ
สุดยอดเลยอร่อยมาก แต่เผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดนึง
เผ็ดนกคำแพมเลย
เผ็ดเผ็ดน้อย
เผ็ดหน่อยดี
บ่แม่นเม็ดหวาน
ๆนี่คนนี้เป็นคนตำ
เชฟ
เขาชอบเผ็ด
เอฟสไปซี่เด้
เขาชอบเผ็ด
เราชอบเผ็ด
อืมอร่อยอืมอร่อย อร่อย ไม่เผ็ด พริกสามเม็ด พริกสามเม็ดสามเม็ด
ลองใส่รสแล้ว
อร่อย
แล้วคงมา
อร่อยไหมคะ Very good แซ่บบ่แซ่บ พูด
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ
อ่า
แซ่บ
แล้วเราก็พูดชัดแต่
ดี
แซ่บครับ
เอาเยอะมาฝรั่งเว้าใช่ชัดไหม อันสนิทได้มาทีเนี้ยน้ำกันตอนนี้โอ้โอ้บอกคลิป
ดีมากๆแซ่บ Today happy
เออ
อ่า let's go take care mommy
โอ้แต่หมักแตงไหมคือสุดยอดใช่ปะ
อืมบางบอน
อร่อยอ่ะมาทางนั้นเลยนี่แหละ
อือฮึ
อร่อยนะ อร่อยนะตำบักแตงพอดีไม่เผ็ดแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แล้วก็นี่นี่ปลาเธอเอาไหมเนี่ย เอาแบ่งไปทางนั้น เออปลากินด้วยกัน
เอาขึ้นมาอีกก่อนแม่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายครับผม
ผักเยอะๆผักเยอะๆกินผักเยอะๆสมุนไพรสมุนไพร สุขภาพร่างกาย
Strong
แข็งแรง
ที
เอาซ่อมมาซ่อมบ่
ฟัง ฟังเข้าใจแม่แม่พูดไปเถอะเขาฟังเข้าใจ
โอ้
แต่เขาพูดบางคำ ได้เป็นบางคำจ้ะ
ตำตำเข้าหาแต่เล่า
จ้ะ
ภาษาเนาะ
วันนี้พูดอีสาน understand อีสานโอเค
อร่อย อร่อย
ลองกินเซนาเตอร์
แล้วแล้วผิวพรรณดีเนาะแล้วบ่แล้วบ่นี่ไหม
จ้ะ happy วันนี้พูด beautiful beautiful
เนี่ย ผิวพรรณเนี่ยผิวพรรณสวย ไม่ตกกะ
แอน
อันธรรมดานี่น้ำหนาน้ำตาเราสิตกกะดำๆเนี่ยเนาะ
จ้ะ ใช่มันมีหลายโซนค่ะแม่อันนี้โซน
อันนี้เรา เราผิวดีไหมบ้างนี่ผิวเป็นสีชมพูเลยไหม
มามี happy
เอาไม่ต้องกินอ่ะ
สวย
หลายที่สู
เอา
กล่องแตกเอาไปก่อน โอ้
About the same.
same same แบบนี้
<laughs> Yeah, same.
ดูเด้
คล้ายกันแม่
ดูเด้
But way better, more beautiful.
ผิวฝรั่งกับผิวคนไทยเนี่ย
จ้ะ
อันนี้ภาษาอันนี้อีสาน
อีสาน
อีสาน
You know.
อันนี้ฝรั่ง
อันนี้พอล่าง คุณนายไม่กินเหรอไปยืนนู่น
กินก่อน
เฮ้ยไม่ต้องไปดูมา
โอ้
อืม
กะเอาค่อยไป
ยมาได้จ้ะแม่เอิ้นแม่แม่เปิดอยู่บ่
กินก่อน กินเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาได้จ้ากินข้าว
กินข้าวน้ำกันเด้อ
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณตำแตง แซ่บๆผู้ใดบ่มาแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
มาได้ค่ะมาเนี่ยมากินข้าวน้ำคุณแม่แซ่บหลาย
ทำไมไม่ใส่จานเลย
อร่อยไหม แม่อะไรก็ร่ม อืม up to you แล้วแบบ
อืมกินนี่เลย
อืม กินขนมจีนอย่าง
จะเอาผักอะไรบ้างอ่ะ ใส่ผักเยอะๆเนี่ย
เออ ลูกยืดหรอก
ตำบักแตงมาแซ่บ
อืม
สีสุดยอดเลยตำบักแตงรสชาติโอเค
เอาไปสามหน่วย
ใช่
พอดี
พอดีเผ็ดมากพอดีอ่ะที่ที่เราเอาไปข้างบนเลย
เผ็ดกว่านี้ก็กินไม่ได้
ตำแตงถ้าใส่เผ็ดไม่อร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใครกินเผ็ดไม่ค่อยได้
มันบ่แม่น
ได้แม่
ปล่อยเศร้าเก่งหรอ
มันไม่ใช่มะละกอไง ถ้ามะละกอใส่
ว่า
อืม
สี่ห้าเม็ดได้
ซ้อนหน่อยหมอซ้อนซ้อนมันจะอ่อนนะจ๊ะ
อร่อย อร่อย อร่อย
แซ่บแบบนี้
แบบ
กินได้มั้ง ไทยแลนด์โซเฟอร์ได้แบบนี้
กินก่อนหรือกินมือสิแซ่บกว่า
น้ำ
ทำเพื่อแม่
อ่ะไว้น้ำ ไว้
อืม
เอาน้ำ
อืม
กินแต่มีดมาเป็นคนแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อเห็นข่อยบ่
เห็นแม่ไหม
เห็นเต็มเต็มเลยเห็นทุกคนเลย
อร่อย แม่จ้ากินข้าว
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งฝรั่งกินข้าวปุ้น ตำบักแตง เราก็กินเป็น
ได้เหมือนกันแหละ
ก็กินปลาร้าบนหน่อย
อืม บ่ค่อยกินแต่แต่ว่าก็
แล้วจังสิแล้วกิน
กินตามเพื่อนกินได้อยู่จ้ะ แต่ว่าให้กินปลาร้าอันนี้ นี่ก็บ่ค่อยอยากให้กินแต่
ว่าเขาผสมแบบอาหารมันเรากินอยู่มันบอก
แต่ไม่ แต่ แต่ถ้าพี่มวยก็บ่ค่อยกินกินได้ต้องต้มโดนๆกินแต่ของแม่น่ะกิน
อันนี้ปลาแดกต้มนี่ปลาร้าต้ม
ถ้าแซ่บปากแดงของแม่น่ะจะกิน
ปลาร้าต้ม
นี่อีอีสานไหม
เป็นห้องสารแหน่
นี่อีอีสานไหม
นี่นี่ดูแม่เท่ากิน นี่
อร่อย
อืม อืมอืมอืม
แม่ลาคลิปก่อน
เอ็มสุกเลย
Meg's still sleeping.
กดหมายไปเลย
กดใหม่เลยนะ โอเค อร่อยไหมฝรั่ง
กดปิดกดปิดกดปิดแล้วก็กดใหม่